ก็สวัสดีครับ
I'ma just drop a bunch of stupid shit
ก็สำหรับใครที่รอนะครับ
and we just take whatever the fuck we gonna use.
เลขธูป หลังเรียงเบอร์แม่น้ำหนึ่งนะครับ
Está buena,
ก็งวดที่แล้วก็เข้าสองตัว
parece blanca, parece morena, así te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 pa'l carajo.
นะครับ ถ้าใครตัด เล่น ก็ชุดนี้ก็จะเป็นเลิกเด่นนะครับ มหาเลิกเด่น
Póselo en la cara, guay.
ก็จะมีตามเลข ตรงกับ เลขธูปอยู่นะครับ สี่หกเก้า สี่เก้าหก ก็สำหรับแนวทางของผมนะครับ ก็ ลงให้ชมอีก ครั้งนะครับ เผื่อคนที่ เพิ่งเข้ามาหาไม่เจอนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ
Mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, pareces morena, así te agarro,
ผมได้ ลง แนวทางไว้นานแล้วครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
yo te agarro, te llevo pa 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 pa'l carajo.